มั่ว มั่วตลอด
ใกล้ลมผ่านเว้ย
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าอันนี้ก็จะดันเข้าอย่างเดียว
ไม่ผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบน นึกขึ้นแต่ ตายลืม ข้างในมันมีทำพระอยู่ข้างใน เป็นพระฤาษีนี่แหละ ฝั่งนี้มันไม่สูงเท่าไหร่ ฝั่งนู้นมันจะสูงหน่อย
ไม่สูงชันเฉยๆนี่มันอ้อม
ร้อยเท่าไหร่ขั้นนี่แหละ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโพสต์ให้นี่ไป ถ่ายไว้ก่อน
หายใจคือปากด้วย
พี่ไม่นับอ่ะ
นับได้ไงหอม